ตึกคมนาคมได้งบ สามพันแปดร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ขณะที่ตึกสตงได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ ล้านบาท ซึ่งใครก็ด่าว่าแพง ตึกคมนาคมนับคนมาอยู่ได้ไม่เกิน หนึ่งพัน แต่สตงมีอยู่ สองพันสี่ร้อย ตึกสตงจะเอาพื้นที่ไปเออตึกคมนาคมนี่จะเอาพื้นที่ไปทำอะไรครับ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตร หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตร ต่อข้าราชการหนึ่งคน คือตึกคมนาคมนี่โอ่อ่ามากนะครับ ได้งบต่อหัวมากถึง สามจุดแปด ล้านบาท มากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ตามมาตรฐานของสตงที่ใครก็ด่าว่าแพงเนี่ย ห้องท่านรัฐมนตรีนี่อยู่ชั้น ยี่สิบสอง นะครับ ขึ้นไปดาดฟ้ามีลานจอดฮอด้วยอย่างเท่เลย ห้องใหญ่มากนะครับ หกสิบห้า ตารางเมตร แต่ยังไม่เห็นความหรูหรานะครับ เพราะหน่วยงานไม่ยอมส่งแบบสถาปัตย์มาให้ ก็ฝากท่านประธานทวงท่านรัฐมนตรีสั่งการให้เปิดรายละเอียดทั้งหมดด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะพิจารณากันได้อย่างไรว่าจะให้งบไปเท่าไหร่ดี ส่วนนี้โรงหนังหรืออะไรครับ เพื่อใครครับทำชั้น เก้า ทะลุไปชั้น สิบ นะครับ มีล็อบบี้ขนาดใหญ่ดังแสดงด้านซ้ายของภาพนะครับ แบบก็แสดงให้เห็นว่าเป็นโครงสร้างแบบ double deck นะฮะ มี auditorium ขนาด สามร้อย ที่นั่งเป็นห้องโค้ง พร้อม slope ชั้นบันไดนะครับ คล้ายโรงหนัง IMAX ไอคอนสยาม มีจอแบบ แอล อี ดี ขนาดใหญ่นะครับ ระบบแสงสีเสียงครบครันใน บี โอ คิว นะฮะ เปรียบเทียบขนาดห้องของคมนาคมเทียบกับตึกสตงแล้วก็ IMAX ให้ดูนะครับ จะเห็นว่าตึกคมนาคมนี่อลังการเวอร์ มีพื้นที่ หกร้อยสามสิบเอ็ด ตารางเมตร ใหญ่กว่า IMAX เกือบเท่าตัว มาดูอีกห้องนะครับ ห้อง Conventional Hall ชั้น แปด ห้าร้อย ที่นั่ง มีขนาด หนึ่งพัน ตารางเมตร คือใหญ่มาก ห้องสกุลตลาเพนินซูล่ายังแค่ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ห้องแกรนด์บอลลูมไฮแอทสุวรรณภูมินี่ยังแค่ แปดร้อยสิบสี่ ตารางเมตร นี่คือล่อไป หนึ่งพัน เฉพาะค่าตกแต่งฝ้าพื้นผนังนี่ สามจุดสาม ล้านบาท Meeting Hall เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ นี่จะเอาไว้จัดคอนเสิร์ตหรือครับท่านรัฐมนตรี คือมีการแฝงตัวในคราบห้องประชุมขนาด สี่ร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตร แต่มีเวทีขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตร มีจอ แอล อี ดี พร้อมแสงสีเสียงแบบจัดเต็มแค่โคมไฟก็ปาเข้าไป หนึ่ง ล้านแล้ว คือจากแบบก่อสร้างและ บี โอ คิว นะครับ ดูแล้วราคาเกินจริงไปมากก็ชวนสงสัยในหลายรายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าอลูมิเนียม งานผนังอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับ งานตกแต่งห้องประชุม auditorium งานระบบ Building Automation System และอื่นๆมากมายนะครับ ไปตามดูกันได้ แล้วก็เป็นที่น่าสังเกตด้วยนะครับว่าตึกนี้ห้องประชุมเพียบนับได้ สี่สิบแปด ห้อง พื้นที่รวม สี่พันสี่ร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตร รองรับได้ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ที่นั่ง